ในหัวข้อนี้เราจะมาดูวิธีการเพิ่มยอดขายให้กับทางร้านค้าของเรานะครับ โดยจะเป็นโปรโมชั่น สอง แบบก็คือส่วนลด และราคา ความแตกต่างของส่วนลดและราคาก็คือส่วนลดนั้น ก็คือเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าตามจำนวนที่เรากำหนดก็จะได้ส่วนลดไป แต่ถ้าเป็นราคาพิเศษก็คือ ในตัวสินค้านั้นลดราคาพิเศษไปเลย โดยไม่ต้องซื้อตามจำนวนที่เรากำหนด เราจะมาดูวิธีการทำโปรโมชั่นให้กับร้านค้าของเรานะครับ ก็มาที่ หลังร้านนะครับ มาที่สินค้า หน้าสินค้านะครับ แล้วก็ที่สินค้า ไปที่ตัวสินค้าที่เราจะต้องการทำโปรโมชั่นนะครับ ในที่นี้ ผมเลือกเป็นชุดเดรส เหมือนเดิมครับ เรามาดูที่ส่วนลดก่อนนะครับ ส่วนลดให้คลิกที่ส่วนลด เราต้องการเพิ่มส่วนลด ตรงนี้เราก็กำหนดกลุ่มเป้าหมายว่าส่วนลดที่เราต้องการจะใช้จะใช้กับกลุ่มเป้าหมายใด ในที่นี้เราเอาเป็นลูกค้าทั่วไป จำนวนเท่าไหร่ที่เมื่อลูกค้าซื้อตามจำนวนที่เราบอกปุ๊บก็จะได้ ราคา ราคาส่วนลดนะครับ ทีนี้ถ้าซื้อสองชิ้น ก็จะได้ส่วนลดเท่าไหร่ต่อชิ้นก็คือเรากำหนดไว้ที่ สี่ร้อย บาท วันที่เริ่มโปรโมชั่นส่วนลด สมมติเราเริ่มวันวันนี้ จบไปวันไหน วันที่หยุด สมมุติเอาเป็น สาม วัน เราลองจัดเก็บดูนะครับ เรามาดู การเปลี่ยนแปลง จะเห็นได้ว่าตรงนี้เรายังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับ ถ้าเรา เพิ่มส่วนลดไปปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีตัว รายละเอียดบอกมาว่า ถ้าซื้อสองรายการได้ราคาพิเศษต่อชิ้น สี่ร้อย บาท ตามที่เรากำหนดไป เราลองเราลองใส่ หยิบใส่ตะกร้าดูนะครับ ลองทดสอบดู ใส่ไปปุ๊บ เห็นไหมฮะ จากปกติชิ้นละ ห้าร้อย บาท แต่เมื่อเราสั่งซื้อไปสองรายการ มันจะกลายเป็นชิ้นละ สี่ร้อย บาท เป็น แปดร้อย บาท แต่ถ้าเราลบดูนะครับ ลบไปหนึ่งรายการ เอาใหม่ เมื่อกี้มันลบไปสองนะครับ เพราะมันเป็นสินค้าชนิดเดียวกัน เราใส่ไปปุ๊บ เห็นไหมฮะ เป็น ห้าร้อย บาท ถ้าเรา เพิ่มอีกหนึ่งรายการ เห็นไหมฮะ เป็นชิ้นละ สี่ร้อย บาท อันนี้คือโปรโมชั่นที่เรียกว่าส่วนลด แต่ถ้าเราต้องการจะใช้อีกโปรโมชั่นหนึ่ง เป็นราคาพิเศษก็คือ ลดราคาสินค้าไปในตัวสินค้าเลย วิธีการ ก็คือมาที่ราคาพิเศษ แล้วก็ เพิ่มสินค้าพิเศษ กำหนดกลุ่มเป้าหมาย เหมือนเดิมครับ ลูกค้าทั่วไป ราคาพิเศษเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เริ่มวันที่เท่าไหร่ จบวันที่เท่าไหร่ ตรงนี้ตามที่เรากำหนดโปรโมชั่นนะครับ แล้วเราก็จัดเก็บ ดูการเปลี่ยนแปลงดูนะฮะ ขอ refresh ไปหนึ่งที นี่ครับ จากปกติราคา ห้าร้อย บาท จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อ สอง รายการจะได้ราคาพิเศษต่อชิ้น สี่ร้อย บาท แต่ถ้าเราจะเอาแค่โปรโมชั่นเดียวตัวนี้นะครับ เราก็ต้องไปทำการลบ ตัวส่วนลดตรงนี้ฮะ เราเอาออก เราจัดเก็บ มาดูใหม่ครับ เฟซไปหนึ่งที มันก็จะเหลือ แค่รายการพิเศษอย่างเดียว ตรงนี้จะช่วยได้มากเลยครับ ในการเพิ่มยอดขายให้กับทางร้านค้าของเรา อีกส่วนหนึ่งก็คือ ตรงนี้ครับกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ในกรณีถ้าเป็นลูกค้าทั่วไป ลูกค้าไม่จำเป็นต้องล็อกอิน ก็สามารถที่จะเห็นราคาได้เลย แต่ถ้าเป็นราคาขายส่ง ตรงนี้ลูกค้าจะต้องล็อกอินเข้ามาก่อน ถึงจะเห็นราคาที่เป็นลักษณะของราคาขายส่ง ซึ่งเราจะกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนว่าลูกค้ากลุ่มขายส่งก็จะได้ราคาพิเศษอีกแบบหนึ่ง กลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าทั่วไปก็จะได้ราคาอีกแบบหนึ่ง ซึ่งจะแยกกลุ่มลูกค้า จากกันได้ชัดเจนนะครับ โอเค หัวข้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ